สวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ กันด้วยนะครับเพื่อนๆ ขอให้มีความสุขโชคดีในการเปิดกาชาทุกๆตู้ตลอดปีนะครับ ขอให้เล่นเกมอย่างมีความสุขด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยถึงเนื้อหาคลิปวิดีโอนี้กันหน่อยนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ผมจะมา mini review สำหรับสกาเล็ตเงาดำพิฆาตนะครับ
花に十日の紅なし満開。
ซึ่งก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาของคลิปวิดีโอเนี่ยอยากให้เพื่อนๆรับชมสิ่งที่น่าสนใจของช่องผมกันก่อนนะครับคลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ด ไม่มีแร่เกลือ มีแต่แร่เพชร โจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่า หนึ่ง ปีเต็ม ถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือ นึกถึง YADA Game Center สนับสนุนโจดันโจได้เพียงแค่คุณกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถรับชมคลิปของช่องได้ก่อนใคร นอกจากนี้ก็ยังมีระบบสมาชิกซึ่งเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมก็เหมือนกับเลี้ยงกาแฟผม และเพื่อนๆก็จะได้รับตาสัญลักษณ์ประจำช่องไปนะครับผม นอกจากนี้ก็ยังมีอีโมจิธีมสัตว์โลกน่ารัก และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสนับสนุนค่าเทอมลูกของผมได้นั่นก็คือ Super Thanks นั่นเองนะครับส่วนใครไม่สะดวกก็เพียงแค่กดไลค์และก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการสนับสนุนแล้วนะครับ โอเคครับในปีที่แล้วเนี่ยสิ้นปีเนี่ยผมก็ได้มีการจัด tier list NIKKE ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมก็จะมีตัวละครระดับ tier SSS หรือที่ผมเรียกว่าตัวละครแบบ Broken Power Creep อะไรอย่างนี้นะซึ่งอยู่ใน role ดี พี เอส ด้วยกันอยู่ สอง ตัวนะ นั่นก็คือโมเดเนียกับหมวกแดงนะครับผมซึ่งเหตุผลเป็นเพราะอะไรลองกลับไปดูในคลิป tier list เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ เพราะว่าผมให้เหตุผลประกอบไว้เรียบร้อยแล้วนะ และถ้าใครอยากรู้ข้อมูลตัวอื่นก็สามารถไปดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปจาก tier list ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งตัวละครแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือพิวกิมสกาเลตเงาดำพิฆาตนะครับซึ่งก็เป็นร่างในอดีตของสกาเลตปัจจุบันนะครับซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการปั้นสกาเลตมาแล้วนะครับพอสมควรนะก็คือตอนนี้ตัวละครผมอยู่ที่ สาม ดาว ความสัมพันธ์อยู่ที่ rank ยี่สิบแปด ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยผมได้ทำการบวก ห้า สอง สาม นะครับผม sub-stat overload เนี่ยผมก็ทำมาบ้างพอสมควรนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเล็กน้อยนะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับเสร็จแล้ว skill เนี่ยผมอัพมาเป็น สิบเจ็ด แปด นะครับผมยังอัพไม่เต็มนะซึ่งจริงๆ burst ผมจำเป็นจะต้องอัพเลเวลสิบนะครับผมก็หายไปสองเลเวลนะซึ่ง base damage เนี่ยค่อนข้างดีนะซึ่งเดี๋ยวผมจะไปพูดอีกทีหนึ่งในคลิปสอนการปั้นอีกทีหนึ่งนะอันนี้จะเป็น mini review สำหรับคอนเทนต์ตีบอสซึ่งผมจะเอาสกาเงาดำพิฆาตไปเปรียบเทียบกับตัวละครตัว meta เอส เอส Tier ของช่องผมอย่างโมเดเนียนะครับซึ่งปั้นมาแล้วนะ สิบ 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 นะครับแล้วก็อยู่ที่คอสามแล้วก็อุปกรณ์บวก ห้าห้าห้าศูนย์ นะครับผมแล้วก็ตัวละคร Broken ที่เพิ่งเข้ามาเร็วๆนี้นั่นก็คือลูกพี่หมวกแดงนะอุปกรณ์ก็อัพมา ห้าห้าห้า ปั้นมาเรียบร้อยแล้วครับ skill ก็อัพมาเป็น สิบ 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 นะซึ่งเดี๋ยวผมจะมา test ในคอนเทนต์ตีบอส Union season ที่ สิบ นี้เลยนะครับผมซึ่งก็จะ test ด้วยกันอยู่ สาม ตัวนะ ตัวแรกก็คืออาร์มสตรองนะครับ ก็จะเป็นตัวละครที่แพ้น้ำนะครับผมก็จะไม่มีตัวไหนที่ได้เปรียบนะ เพราะว่าไม่มีตัวละครธาตุน้ำนะสำหรับตัว meta ที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ ตัวที่ สอง จะเป็น Grave Digger นะครับ Grave Digger จะไม่มีคอให้ยิงนะครับผมจะมี part ให้ยิงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครแพ้เหล็ก ซึ่งลูกพี่หมวกแดงก็จัดได้เปรียบนะ และตัวสุดท้ายจะเป็นวันแคนรีบิวนะครับผมก็จะเป็นตัวละครที่แพ้ลมนะครับ ก็จะเหมาะกับสกาเลตเงาดำพิฆาตนะ เพราะว่าเป็นธาตุลมชนะธาตุเหล็กนะครับ โอเค ตัวแรกที่ผมจะ test ก็คือบอสอาร์มสตรองนะครับ เป็นบอสแพ้ธาตุน้ำนะ ซึ่งตัวที่ผมจะมาเปรียบเทียบก็คือโมเดเนียนะ โมเดเนียเนี่ยจะมีความได้เปรียบในเรื่องของเป็นปืน เอ็ม จี แล้วบอสอาร์มสตรองเขาจะมีคอให้เรายิงตลอดนะครับ ในขณะที่สกาเลตเงาดำพิฆาตเนี่ยก็จะค่อยๆยิงตรงคอไปเรื่อยๆนะ ก็คือ track คอโดยการใช้โมเดเนียในการจี้นะครับผม แต่ว่าโมเดเนียจะมีความได้เปรียบมากๆ เพราะว่าจะได้ตัวคูณคอ damage เนี่ยอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็เล่นคู่กับตัวละครทีมพื้นฐานที่เป็นทีมกระต่ายคู่บวกกับยายลิเตอร์นะครับ ซึ่งก็จะเหมาะมากๆสำหรับทีมเด้งกระสุนให้กับโมเดเนียได้มีการแบบยิงกระสุนอย่างต่อเนื่องนะ รวมไปถึงสกาก็ชอบด้วยนะครับ เพราะว่าจะไม่ reload เลยนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเล่นคู่กับกระต่ายคู่นะ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดู damage ตอนจบนะครับว่า สาม นาทีเนี่ยใน condition ที่โมเดเนียมีความได้เปรียบเนี่ยคำว่าได้เปรียบเนี่ยคือเขาจี้คอได้ตลอดนะ เพราะฉะนั้นบอสตัวเนี้ยจะค่อนข้างเหมาะกับโม damage ของสกาเลตเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
教えてくれたよね。
ウォルト、また勝ったのじゃ。
damage สกาอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า ล้าน ในขณะที่โมเดเนียอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสี่ ล้าน ห่างกันอยู่ประมาณ สี่สิบเก้า ล้านนะครับผมคิดเป็นประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ แต่ว่าพลังของสกาเลตกับโมเดเนียเนี่ยห่างกัน หกพัน นะ และสกาเลตของผมเนี่ยก็ยังอัพ burst ไม่เต็ม สิบ นะครับผม ถือว่าแพ้ห่างกันน้อยมากๆเลยนะ ในขณะที่โมเดเนียคอสามสกาสามดาว ต่อมาก็จะมา test กับบอส Grave Digger นะครับผมซึ่งเป็นบอสที่ไม่มีคอนะโมเดเนียก็จะไม่ได้มีความได้เปรียบในเรื่องของการจี้คอนะ เพราะว่าเป็นจุดเด่นของปืน เอ็ม จี นะครับ แล้วก็เน้นยิง body กันซึมๆเลยนะ ทั้งสกาทั้งโมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเร่งคลิปให้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะว่า damage ตอนท้ายเนี่ยสรุปแล้วได้เท่าไหร่กันบ้างนะครับ damage สกายอยู่ที่ สามร้อยหกสิบหก ล้าน ในขณะที่โมเดเนียอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบแปด ล้าน โมเดเนียแพ้ไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ในขณะที่โมเดเนียอัพมาเต็มแล้วนะครับผม แล้วก็คอเยอะกว่าด้วย ความสัมพันธ์ก็เต็มนะครับ ก็หมายความว่าคือถ้าบอสมันมีแค่เนื้อล้วนๆเนี่ยสกาแรงกว่านะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นทีมลูกพี่ในการตี Grave Digger นะ ซึ่งลูกพี่จะเป็นตัวละครธาตุเหล็ก Grave Digger เป็นไฟฟ้า เหล็กชนะไฟฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นลูกพี่จะมีความได้เปรียบมากๆสำหรับบอสตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่า damage สกากับลูกพี่ใครจะแรงกว่ากันนะ โดยที่ตัวละคร Grave Digger เนี่ยเขาไม่ได้มี part เยอะนะ ก็จะเป็น feel แบบเน้นยิงเนื้อเป็นหลักนะครับ What? What the บอสแพ้เหล็ก ลูกพี่ผมมี damage ชนะทางธาตุแต่สกาชนะ มันคืออะไร ลูกพี่ผมจะมี damage ชนะทางธาตุนะครับผมก็ถึงแม้ว่าจะมีไม่ค่อยเยอะก็เถอะนะ แต่ก็ถือว่ามันได้เปรียบอะมากกว่าสกานะ ซึ่งคอก็อยู่ที่คอสี่ความสัมพันธ์ก็อยู่ที่ สี่สิบ นะครับผมชุด ห้าห้าห้า โอเค บอสตัวสุดท้ายจะเป็น One Can R Rebuild นะครับ ซึ่งเป็นบอสที่แพ้ธาตุลมนะ สกาจะได้เปรียบนะครับสำหรับบอสตัวนี้นะ แล้วก็เป็นบอสที่เสก part ด้วยนะครับผม แล้วก็มีโล่ ซึ่งสกายิงไม่ทะลุนะ แต่ลูกพี่ยิงทะลุ เพราะฉะนั้นลูกพี่เนี่ยก็จะยิงโดนแกนได้ง่ายนะครับผม ก็โดนทั้งโล่โดนทั้งแกน แล้วก็มีการ spawn part ซ้ายขวานะครับผม ซึ่งใน rotation ของลูกพี่เท่าที่ผมเช็คมาเนี่ย ลูกพี่จะเป็นคนยิง part ด้วยนะครับผม สกาจะไม่ได้เป็นคนฟันนะ แต่ก็เอาเถอะ ก็เป็นว่าเรามาดูกันว่าสกาเนี่ยน่าจะต้องชนะอยู่แล้ว เพราะว่าอันนี้คือชนะทางธาตุสกาได้เปรียบลูกพี่มากๆ damage จะห่างกันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูตอนท้ายของการสู้บอสตัวนี้กันได้เลยนะ
も強えけど仲間たちはもっと強えんだ。
Oh my god damage ลูกพี่อยู่ที่ สี่ร้อยสิบหก ในขณะที่สกายอยู่ที่ หกร้อยหกสิบแปด ซึ่งชนะลูกพี่ไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่านี้มี damage ชนะทางท่านะ ซึ่งสกาผมมี damage ชนะทางท่าค่อนข้างเยอะนะ ก็คือสุดโต่งมากๆเลยสำหรับสกานะ damage ตัวห้อย meta โอเคทีนี้ผมจะมา
ついてなかったなお前ら。
test ในห้องจำลองนะครับ โดยที่จะเอาตัวละคร meta สามตัวมาอยู่ในทีมเดียวกันเลยนะ นั่นก็คือสกาเลตเงาดำพิฆาตลูกพี่หมวกแดงแล้วก็โมเดอร์เนียนะ ซึ่งในห้องจำลองเนี่ยมันก็จะมี monster หลายตัวนะ แต่ว่าผมจะ track เป้าไปที่บอสของห้องจำลองเป็นหลักนะครับผม ซึ่งก็โมเดอร์เนียจี้คอรัวๆ จะคุมมือโมเดอร์เนียและ quick scope ลูกพี่นะครับ ซึ่งบางครั้งบางจังหวะเนี่ยลูกพี่ก็จะมีจังหวะที่กด burst แล้วยิงทะลุหลายตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูสรุปกันนะครับผมว่า damage สาม top tier ดี พี เอส ของ meta ในปัจจุบันตอนนี้ damage จะห่างกันขนาดไหนนะครับ ใน content สาม นาที แล้วก็ด่านนี้เป็นด่านธาตุไฟนะครับ ไม่มีใครชนะทางธาตุเลยสักคนนะสำหรับตัว meta ตอนนี้ อ่ะ โอเค บทสรุปก็คือ ผมใช้เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเป็นลิเตอร์กับดอลลาร์นะครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้ buff ให้กับทุกตัวละครได้หมดเลยนะครับ ไม่เลือก buff นะ ก็คือ buff ให้ทั้งทีม damage ของ สาม top tier ดี พี เอส ในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยห่างกันน้อยมากๆเลยนะครับ ในขณะที่หมวกแดง damage จะแกว่งนะ เพราะว่ามันจะมีบางช่วงที่ยิงแต่บอสบางช่วงที่ยิงทะลุโดนหลายตัว แต่โมเดเนียเนี่ยจะได้เปรียบกว่าตัวอื่น เพราะว่ากระสุนจำนวนเยอะกว่า แล้วก็จี้คอบอสรัวๆนะครับผม ซึ่ง damage เนี่ยถามว่าห่างกันเยอะไหมคำตอบก็คือไม่เลยนะครับ น่าจะขี่กันไม่เยอะ ง่ายๆก็คือคือแรงพอๆกันนั่นแหละครับผม ช่วยกันแบกได้น่าจะเป็น สาม คนเอกของ NIKKE ในปัจจุบันตอนนี้เลยนะสำหรับ top tier meta ในปัจจุบันนะครับ จากที่ได้ลอง test แล้วเนี่ยผมพูดเลยนะว่าตัวละครตัวนี้นี้คือขั้นต่ำสำหรับ tier ช่องผมนะ เดี๋ยวผมขอเวลาเอาไปลอง test ในหลายๆ content ก่อนนะครับ แต่มั่นใจมากๆเลยว่าระดับ tier SS ขั้นต่ำแน่นอน แต่ว่าผมจะดันให้เป็นตัวละครระดับ tier SSS หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอคิดดูอีกทีหนึ่งก่อนละกันนะครับ และเดี๋ยวผมจะค่อยตัดสินใจเรื่อง tier ของสกาเลตเงาดำพิฆาตอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าพูดตามตรงเลยว่าเล่นง่ายมากๆเลย เพราะว่าคุณไม่จำเป็นต้องคุมอะไรกับสกาเลตเลยคุณก็แค่โยนเข้าไปใส่ทีม ซึ่งก็คล้ายๆกับสกาเลตเวอร์ชันเก่านะครับ ก็จะไปคุมมือปืน เอ็ม จี อย่างโมเดเนียอะไรพวกนี้นะ เราก็ไม่ค่อยจะจับสกาเท่าไหร่ก็คือเอาสกาเป็นตัวห้อย damage เพียงแต่ว่าตัวละครสกาเลตเงาดำพิฆาตเนี่ยกินใบ skill burst มากกว่าสกาตัวเก่านะ สกาตัวเก่าจะกินแค่ใบ skill ที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยเขาจะกิน skill หนึ่งกับ burst skill นะครับ ซึ่งเดี๋ยวไกด์เรื่องการปั้นผมจะมาบอกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ คลิปใกล้จะเสร็จแล้ว mini review สำหรับ content ตีบอสคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะ สุดโต่งมากๆเลย must have หนึ่งตัวนะครับผมถ้าเป็นไปได้กดโมหนึ่งตัว กดสกาหนึ่งตัวนะครับสำหรับตู้ปีใหม่ใน patch นี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีสำหรับต้นปียันท้ายปีเลยนะครับผมและอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกับโจดันโจด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ
世界は広く戦うべきものは多い。
สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ
こうして生きるのも。